นี่นะคะ Go go ดาดาตามมาแล้ว อ่ะป้าวาวา Here we go. โอ้ เป็นหุ่นเหล็ก
น่ารัก
นีน่าไม่รู้จัก
ว่ะ ไม่สามารถตามเจอวาวาเลยดูสิ โอเคอยู่นี่ ใช่ทางไหนดี Which way? Left or right? Left เหรอ พี่วาวาไปอีกแล้ว ดูสิอันนี้อะไร โอ้ อะไร
ทางไหนดีล่ะ
มี
กันแล้วไปกันแล้ว
ไม่มีเออ
ลูกค้าไม่วนมาอีกทำไม
Nash is coming. Here we go. There, follow WAWA.
Oh no, Mama.
แล้ว Nash มายัง
ตันแล้ว มันมัดตันแล้ว
โอ้มีอีกเหรอ ระวังตกนะคะ
โอ้มี purple please.
มี purple แล้วเรามาจากสีอะไรแล้ว
Ah, another bridge. Yes. นี่ดีกว่า Hello. มันไปไม่เคยรอ เจอกรงนกยูงค่ะ peacock เด็กๆสนใจกันใหญ่
มันตันแล้วอ่ะ
ทางตันนะคะ เขามีสะพานไม้ อ้าวจำได้ อันนี้จำได้ เด็กๆหาทางไปไม่ถูกแล้วค่ะ อ่ะ งั้นตามแนทไปดูซิ